อย่าตกใจถ้าได้ยินเสียงหรือได้รับข้อความสั้นๆแจ้งเตือนภัยพิบัติแผ่นดินไหว สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับความคืบหน้าวันทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติผ่าน Cell Broadcast นะครับล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด ที่ผ่านมานะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือว่าปภ.นะครับได้กำหนดนะครับวันทดสอบส่งข้อความสั้นๆแจ้งเตือนภัยพิบัตินะครับผ่าน Cell Broadcast สาม ระดับด้วยกันนะครับในวันที่ สอง เจ็ด และ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับโดยผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตามแผนการทดสอบนี้นะครับจะได้รับข้อความทดสอบการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือทั้งรูปแบบเสียงและข้อความบนหน้าจอนะครับโดยปภ.นะครับได้กำหนดวันทดสอบระบบแจ้งเตือนผ่าน Cell Broadcast นะครับเวลา สิบสามนาฬิกาทดสอบพื้นที่ไหนบ้างนะครับจังหวัดอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม หกแปด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับระดับเล็กนะครับภายในอาคารนะครับใน ห้า พื้นที่นะครับประกอบไปด้วยศาลากลางจังหวัดเชียงรายศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีศาลากลางจังหวัดสงขลาและศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองห้าห้าศูนย์ อาคาร เอ และอาคาร บี กรุงเทพมหานครนะครับวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เวลา สิบสามนาฬิการะดับกลางนะครับระดับอำเภอใน ห้า พื้นที่ประกอบไปด้วยนะครับอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางนะครับอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเขตดินแดง กรุงเทพมหานครนะครับวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับเวลา สิบสามนาฬิการะดับใหญ่นะครับคือระดับจังหวัดเลยนะครับใน ห้า พื้นที่นะครับประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานครนะครับโดยประชาชนนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์นะครับพร้อมข้อความสั้นๆต่อไปนี้นะครับนี่คือการทดสอบการส่งข้อความระบบ Cell Broadcast แล้วก็มีภาษาอังกฤษขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราเอามาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติหรือว่าแผ่นดินไหวนะครับเป็นการทดสอบระบบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ